ข่าวประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2563 คืบหน้าล่าสุด โอนเงินแล้วนะ รู้หรือยัง บำนาญผู้สูงอายุ และเงินเบี้ยผู้พิการ อัปเดตความคืบหน้าล่าสุด 18 ตุลาคม ไปรับฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตความคืบหน้าณวันที่นี้ปัจจุบันเลยนะครับ วันที่ 18 ตุลาคมนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ ผู้พิการนะครับผมผู้สูงวัยนะครับ แล้วก็เงินบำนาญนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ การโอนเงินนะครับผมเผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับ ก็จะมาแจ้งให้ทราบแล้วก็อัปเดตความคืบหน้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปสู่เนื้อหาหลักกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอชี้แจงก่อนนะครับ เงินสำหรับเงินผู้พิการนะครับผมโอนไปแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 9 ตุลาคมนะครับ ผมแจ้งไว้ก่อนนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะครับ ก็สามารถ ไปกดเงินดูได้นะครับ ไปเช็คได้นะครับสำหรับบัตรผู้พิการนะครับ หรือบัตรคนจนนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โอนแล้วนะครับผมวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับผม ก็เป็นเงินเบี้ยความพิการนะครับ800 บาทนะครับ โอนแล้วนะครับ แล้วก็ 1,000 บาทนะครับ แต่ว่าต้องเป็นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี แล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ ก็จะได้รับ 1,000 บาทนะครับ ก็โอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเงินกลุ่มผู้พิการนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ก็อายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ ก็โอนไปแล้วเช่นกันนะครับ เมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ 600 บาทนะครับสำหรับอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ 700 บาทอายุสำหรับ 70 ปีขึ้นไป และ 800 บาทสำหรับอายุ 80 ปีขึ้นไป สุดท้ายก็เป็นอายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับ 1,000 บาทนะครับ ก็โอนไปแล้วนะครับทั้ง 2 กลุ่มนี้นะครับ ผู้พิการและก็ผู้สูงอายุนะครับ 9 ตุลาคมโอนไปแล้ว อย่าลืมไปเช็คเงินนะครับ อันนี้แจ้งให้ทราบก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวความคืบหน้านะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเงินเบี้ยผู้พิการนะครับผม ก็ชมรมพัฒนาชุมชนองค์กรส่วนปกครองท้องถิ่นแห่งประเทศไทยนะครับผม เขาก็ได้แจ้งมานะครับ เมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง อีกไม่กี่วันนี้เองนะครับ ก็กรณีคนพิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ได้เพิ่มเงินเบี้ยความพิการจาก 800 บาทเป็น 1,000 บาทนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยจ่ายให้กับประชาชนที่มีสิทธิ์ได้รับเงิน นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของคนพิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเนี่ย จะได้เงินเพิ่ม 200 บาทนะครับ โดยจะมีการโอนเงิน 200 บาทตรงเนี้ยเพิ่มให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนั้น ตอนนี้ยังไม่มีการโอนเงินดังกล่าวนะครับ ให้ประชาชนนะครับ แต่อย่างใด รายละเอียดเพิ่มเติมให้สอบถามที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือที่เรียกกันว่าพม.เนี่ยนะครับ โทรไปสอบถามได้เลยนะครับที่ 1300 นะครับผม หรือ ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกจังหวัดได้เลยนะครับ โทรไปเลยนะครับ ดังกล่าวที่จ่ายเพิ่ม 200 บาทเนี่ยในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ ไม่ได้เป็นหน้าที่ขององค์กรส่วนปกครองท้องถิ่นนะครับผม และเจ้าหน้าที่องค์กรส่วนปกครองไม่ได้มีส่วน ได้ทราบข้อมูลว่ากรมบัญชีกลางและ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยจะโอนเงินให้ในวันใดนะครับ ยังไม่มีวันที่ชัดเจนนะครับผมตรงนี้นะครับ ก็ เกี่ยวกับเงินเบี้ยความพิการความคืบหน้าที่ 200 บาทยังตกหล่นนะครับผม ตรงนี้ก็มีเพิ่มเติมอีกนะครับว่า และ กรุณาหยุดการดูถูกและฟ้องผู้บังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่ที่ได้ แล้วว่าเจ้าหน้าที่นำเงินไปจ่ายเพียง 800 บาท แต่อีก 200 บาทเจ้าหน้าที่ ทุจริตนะครับผม เงินเบี้ยความพิการนะครับ ตรงนี้ก็ เขาขอให้หยุดนะครับ หยุดการที่ว่า พูด ไปนะครับว่าเจ้าหน้าที่จ่ายแค่ 800 บาท ทั้งที่แจ้งไปว่า มันต้องได้รับ 1,000 บาท แล้วอีก 200 บาทไปไหนนะครับ ก็ต้องรอติดตามนะครับ ความคืบหน้าเกี่ยวกับเงิน 200 บาทตรงนี้นะครับสำหรับเงินเบี้ยผู้พิการนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแชทไลน์ทางข้อความที่ทางชมรมเขาได้เอามาลงเอาไว้นะครับ สามารถเปิดเผยได้นะ เขาก็มาลงให้ดูนะครับว่าผอ.ครับ เงินพิการ 200 บาทที่เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ย โอนแล้วหรือยัง ชาวบ้านถามมานะครับ เขาก็ได้ตอบนะครับว่ายังนะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลนะครับ ก็ต้องรอติดตามความคืบหน้านะครับ 555 รับทราบครับบก.หรือพม.มีแจ้งข่าวไหมนะครับ เขาได้สอบถามไปอีกนะครับ วันนี้ชาวบ้านมาแจ้งนายกว่าคนจ่ายเงินเบี้ยความพิการเนี่ย จ่ายเพียง 800 บาท อีก 200 บาทไม่จ่ายนะครับ น่าจะมีการทุจริตนะครับ ตรงนี้เขาก็กลัวกันนะครับผม ก็สำหรับความคืบหน้าเกี่ยวกับเงินเบี้ยความพิการนะครับ ก็จะมีในส่วนประมาณนี้นะครับ เราติดตามความคืบหน้าได้เลยนะครับสำหรับเงิน 200 บาทที่ยัง ไม่ได้โอนให้นะครับผม ต่อมาก็เป็นเรื่องของเงินบำนาญผู้สูงอายุผู้สูงวัยนะครับผม เงินบำนาญแห่งชาตินะครับผม จากโพสต์ทูเดย์นะครับ ถึงเวลายกเครื่องระบบบำนาญนะครับ วัยเกษียณในไทยเสี่ยงอดตายเพราะเงินน้อย การเป็นสังคมผู้สูงอายุกลายเป็นความท้าทายยิ่งใหญ่สำหรับประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นสวัสดิการจากกองทุนบำเหน็จบำนาญของรัฐเนี่ยภายในปี 2050 เนี่ยหรืออีก 30 ปีข้างหน้านะครับ ก็อีกยาวไกลเลยเนาะ1ใน 6 ของประชากรโลก จะมีอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไป ขณะที่ของไทยเนี่ยสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมนะครับ คาดการณ์ว่าในปีหน้าประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างสมบูรณ์นะครับ เป็นประเทศที่ 2 ของเอเชียนเลยนะครับ รองจากสิงคโปร์นะครับ โดยประชากรที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ย จะมีจำนวนไม่น้อยกว่า 13 ล้านคนนะครับ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 20% ของประชากรทั้งหมดของประเทศไทยเนี่ย คำถามก็คือ ในขณะที่ประชากรผู้สูงอายุของไทย มีกำลังจะเข้าสู่วัยเกษียณและมีสิทธิ์ได้รับเงินสวัสดิการแห่งรัฐ ระบบบำเหน็จบำนาญของไทยเข้มแข็งพอหรือยังนะครับ ที่จะใช้ค่าใช้จ่าย ที่จะเพิ่มขึ้นนี้นะครับ พร้อมหรือยังนะครับ คำตอบอาจจะไม่ใช่ข่าวดีสักเท่าไหร่สำหรับผู้สูงวัย ในการอัปเดตข่าวความคืบหน้าครั้งนี้นะครับ ก็คือ ผลจากการจัดอันดับนะครับ ระบบบำเหน็จบำนาญเนี่ย พบว่าระบบบำเหน็จบำนาญของไทยเนี่ยแย่ที่สุดในบรรดาประเทศที่กำลังทำการวิจัยหรือพัฒนาทั้งหมดภายในทั้งหมด 37 ประเทศนะครับ หมายความว่าผู้สูงอายุหรือผู้สูงวัยส่วนใหญ่ของประเทศไทยจะประสบปัญหา จนตอนแก่นะครับ ย้ำอีกทีจนตอนแก่นะครับ ต้องพึ่งพารายได้จากลูกๆหลานๆนะครับ หรือหากไม่มีลูกหลานเนี่ยก็ต้องทำงานเองนะครับทำงานต่อไปเองเลยนะครับ มีเฉพาะข้าราชการนะครับที่ได้รับบำเหน็จบำนาญเท่านั้นที่มีเงินสำรองเพียงพอสำหรับวัยเกษียณนะครับ ส่วนพนักงานเอกชนที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ด้วยความที่ เก็บเงินสะสมในอัตราต่ำผู้เกษียณจึงมีรายได้ต่อเดือนนะครับ จากเงินในส่วนนี้ไม่มากนะครับ การจัดอันดับนี้ควรจะเป็นสัญญาณเตือนให้แก่รัฐบาลไทย หันมาให้ความสำคัญกับ ระบบบำเหน็จบำนาญของสำหรับประเทศไทยได้แล้วนะครับ เพราะเงินบำเหน็จบำนาญที่เพียงพอจะช่วยให้คุณภาพชีวิตของคนวัยเกษียณเนี่ยไม่ตกต่ำลงนะครับผม แม้ว่าไทยจะมีกองทุนบำเหน็จบำนาญหลายประเภท ทั้งบำเหน็จบำนาญของข้าราชการประกันสังคม และกองทุนการออมแห่งชาตินะครับ ซึ่งครอบคลุมไปถึงแรงงานที่ไม่ได้อยู่ในระบบเนี่ยทว่าเงินผู้สูงวัยจะได้รับจากกองทุนเหล่านี้นะครับกลับไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตนะครับผม แม้กระทั่งเทียบกับค่าครองชีพในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ยังไม่ต้องพูดถึงเลยครับว่าค่าครองชีพในอนาคต ที่นับวันมีแต่จะเพิ่มขึ้นเนี่ย เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยจัดสรรงบประมาณ บำนาญพื้นฐานทั่วหน้าสำหรับผู้สูงวัยนะครับ ทุกคนนะครับไม่ต่ำกว่าอัตราเส้นความยากจน คือเดือนละ 3,000 บาทนะครับ รวมทั้งผลักดันให้เกิดกฎหมายระบบบำนาญแห่งชาติ แต่ข้อเรียกร้องนี้ยังไม่ได้รับการรองรับจาก รัฐบาลนะครับ แล้วก็การปฏิรูประบบบำเหน็จบำนาญเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับประเทศไทยเลยนะครับ และรายงานของGlobal Financial Index เนี่ยก็แนะนำให้ประเทศไทยเพิ่มจำนวนเงินขั้นต่ำการออมเงินสำหรับ วัยเกษียณภาคบังคับ และเพิ่มการช่วยเหลือคนยากจนนะครับ แต่น่าแปลกใจที่รัฐบาลไม่ได้บรรจุประเด็นนี้ในยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับผม ขณะที่เดนมาร์กซึ่งมีระบบบำเหน็จบำนาญที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยจากการจัดอันดับเดียวกันนี้นะครับ นอกจากจะมีกองทุนสำหรับเกษียณอายุทั่วไปแล้วนะครับ ซึ่งจ่ายให้ชาวเดนมาร์กนะครับ ทุกคนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ จากข้อมูล 2519 ได้รับสูงสุดเลยเนาะ จากเดนมาร์กหรือราวๆ 300,000 กว่าบาทเนี่ย มีเขาเรียกว่าไงอ่ะยังมีระบบบำเหน็จบำนาญจากภาค การจ้างงาน ซึ่งนายจ้างจะต้องออมภาคบังคับแบบกำหนดเงินสะสมเอาไว้นะครับ สาเหตุที่คนวัยเกษียณเดนมาร์กนะครับได้รับเงินบำเหน็จบำนาญค่อนข้างสูงนั้นนะครับ ส่วนหนึ่งมาจากการเก็บภาษีในอัตราสูงนะครับ ก็ประเทศเราไม่ได้เก็บสูงเหมือนเขานะครับผมสำหรับประเทศไทยนะครับ แม้จะเก็บภาษีสูงนะครับ เพื่อนำมาสนับสนุนระบบบำเหน็จบำนาญนะครับผม ก็ แต่อย่างน้อยรัฐบาลก็ควรให้ความสำคัญกับระบบบำเหน็จบำนาญตรงนี้นะครับ ที่เป็นปัญหาปากท้องของคนไทยมากกว่า ที่เป็นอยู่นะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็เสริมเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนจากกันนะครับ มีเงินโอนเข้าแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เป็นเงินค่าน้ำประปาและค่าไฟนะครับ230 บาท และก็100 บาทนะครับ รวมกันเป็น 330 บาทนะครับ สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ อย่าลืมไปเช็คนะครับ ที่บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ไปกดเงินตรงนี้ได้มานะครับ เงินค่าน้ำไฟฟ้าค่าน้ำประปานะครับ เงินเข้าแล้ว โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ อัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของเงินบำนาญผู้สูงอายุ ผู้สูงวัย และก็เงินเบี้ยผู้พิการนะครับ ก็อัปเดตล่าสุดณวันที่ 18 ตุลาคมแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับเช้านี้ขอบคุณที่รับฟังครับ ก็ลากันไปกับความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ สวัสดีครับ